ออกข้างวันที่ ห้า เดือนเมษายน ปี สองพันยี่สิบสี่ รางวัลเลขหกโตเลขที่ออกได้แก่ หมายเลข สองเจ็ดหก แปดศูนย์สี่ สองเจ็ดหก แปดศูนย์สี่ เลขห้าโตได้แก่หมายเลข เจ็ดหกแปดศูนย์สี่ เจ็ดหกแปดศูนย์สี่ เลขสี่ตัวได้แก่หมายเลข หกแปดศูนย์สี่ หกแปดศูนย์สี่ เลขสามตัวได้แก่หมายเลข แปดศูนย์สี่ แปดศูนย์สี่ เลขสองตัวได้แก่หมายเลข ศูนย์สี่ ศูนย์สี่ และเลขหนึ่งตัวท้ายได้แก่หมายเลขสี่ หมายเลขสี่ ผลการออกเลขรางวัลหวยเลขหกตัวก็ได้ออกมาสำเร็จเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปจะได้สืบต่อทำการออกเลขรางวัลสลากพัฒนา ห้าทับสี่สิบห้า